ม้าออกแล้ว ขณะนี้ เซนต้าเป็นตัวนำคู่กับ สตาชาม ดวงใจนายเป็นตัวที่สาม ทันทวัฒน์ที่สี่ คุ้มทุนที่ห้า ที่โค้งไป สาม เซนต้าเป็นตัวนำสตาชาเป็นตัวที่สอง ดวงใจนายที่สามทันทวัฒน์ที่สี่ สร้อยประดับที่ห้าต่อไปเป็นคุ้มทุน ที่โค้งไปสิบออกทางตรง เซนต้าเป็นตัวนำดวงใจนายเป็นตัวที่สองคุ้มทุนที่สาม สร้อยประดับที่สี่ คณิเซนต้าเป็นตัวนำ ดวงใจนายเป็นตัวที่สองสร้อยประดับที่สาม ม้าออกแล้ว ขณะนี้ เซนต้าเป็นตัวนำคู่กับ สตาชาม ดวงใจนายเป็นตัวที่สาม ทันทวัฒน์ที่สี่ คุ้มทุนที่ห้า ที่โค้งไป สาม เซนต้าเป็นตัวนำสตาชาเป็นตัวที่สอง ดวงใจนายที่สามทันทวัฒน์ที่สี่ สร้อยประดับที่ห้าต่อไปเป็นคุ้มทุน ที่โค้งไปสิบออกทางตรง เซนต้าเป็นตัวนำดวงใจนายเป็นตัวที่สองคุ้มทุนที่สาม สร้อยประดับที่สี่ คณิเซนต้าเป็นตัวนำ ดวงใจนายเป็นตัวที่สองสร้อยประดับที่สาม